ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ ผมสวัสดีครับ เย้มา นี่ดูมันเลือกตัวกันดิคนดูดูมันเลือกตัวกันดิ เอ้ตอนแรกผมจะเล่น Yone mid lane ไว้มันแล้วมันก็จอง mid กันนะผมก็แบบเศร้าอ่ะ เล่น Yone ดีกว่า Yone jungle แล้วก็ อะไรที่มันจะดูคุ้มมาคนดูแบบนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้ดีครับพี่ชายกินเบียร์ด้วยกันไหมพี่โอ้โหเดี๋ยวนะบ่ายหนึ่งเหรอเอาแต่บ่ายเลยเหรอไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเล่น Yone jungle ในเซิร์ฟเนี้ยคือเซิร์ฟไทยมันมันเล่นได้อะเออมันมันไม่ค่อยนี้มากอะมันไม่ค่อยเจอคนเล่นดุมากเว้ยแต่เวียดนามนี่ดิ jungle มันน่าจะดุอะเดี๋ยวต้องรอดูครับ หกสิบกว่าโอ้โหสบายใจจริงๆนาซา support และเล่นเวทอะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ามันจะ aggressive ป่าวะปกตินาซัสนาซัสเวทอะเขาจะเอาไปเล่นใน ARAM ใช่ป่ะเพราะว่ามันออกันแล้ววงมันกว้างไงแล้วมันก็ระเบิดระเบิดระเบิดอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็น่าสนใจว่ะแต่ถ้ามาเป็นในนี้ไม่น่าโหดเนาะเออผมว่าไม่น่าโหดว่ะพี่เจมส์ตัวจริงต้องสิบ kill แล้วอืมสิบ kill เหรอเหมือนจะยากนะแต่ถ้าแต่ถ้าตายสิบน่าจะง่ายอยู่พี่คิดว่าตัวไหนเป็นตัวที่สุดในเกมครับพูดยากว่ะถ้า late ก็คงเป็นพวกโชแกตกับไซออนมั้งเพราะมันมี skill บวกเลือดอะโชแกตไซออนแล้วก็มอไฟที่มันมีบวกเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์แต่มันก็จะถึกกับตัวกายภาพอะไรประมาณนั้นอ่ะเออนี่ก็ถือว่าถึกแล้วนะตัวพวกเนี้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย มึงจะไม่ช่วยกูจริงดิไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเล่น Yone jungle แล้วมึงไม่ช่วยกูฟาร์มจริงดิ เฮ้ยคืออะไรอ่ะดูดิดูมันดูดูมันเล่นกันดิคนดูไอ้เหี้ยกูงงว่ะ เฮ้ยมันไม่ช่วยเลยเว้ยคนดู มึนเกินเอาจริงแล้วคือต้องให้กูฟาร์มคนเดียวด้วยโอ้โห เซิร์ฟนี้แม่งโคตรเอาแต่ใจเหี้ย โคตรจะเอาแต่ใจอ่ะ เชี่ยอะไรครับเนี่ยเพิ่งเห็นว่า jungle อ๋อมันเล่นได้ jungle นะครับ แต่ปัญหาที่มันน่าตลกอ่ะคือมันไม่ช่วยผมฟาร์มเว้ยแค่นั้นเอง Yone jungle อ่ะเล่นได้ ดูดิขนาดไม่มีคนช่วยมันยังฟาร์มได้เลยแต่ถ้ามีคนช่วยมันจะไวแค่นั้นเองเว้ยมันเล่นได้มันเล่นได้ Yone อ่ะงงกูนี่งงตึบเลย ถ้าสามคงยังไม่ต้องใช้ครับ เป็นไงฟาร์มได้ปะล่ะฟาร์มได้ปะล่ะโธ่ โอเคฟาร์มไป อืมฟูเคลียร์ด้วยไม่โยนจริงอยู่ไม่ได้คือต้องปรับอ่ะต้องปรับให้เข้ากับเซิร์ฟเนี่ยคุณต้องปรับตัวให้ได้อ่ะ <laughs> กลับบ้าน ผมคิดว่าปูบนน่าจะไปแล้วแหละคนดูน่าจะไม่รอดแล้วอ่ะออกรองเท้าก่อนเลย ออกรองเท้าตีไว ลุยต่อ โอ้โห โอ้โห ก็ดูดิ ก็ดูดิ ว่า Yone ผมมาของจริงขนาดไหน คนมันจะเป็น main อะเอาไปไหนก็ได้จริงๆ mid lane jungle top lane เอ ดี support คนมันจะ main อะไม่อยากจะพูดเยอะวะ ให้ผมโชว์ค่าทวิตไหมคนดู ดูดิ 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 ก็ดูดิ ก็ดูดิ คนมันจะ main นะคนดู โอ้โห คนช่วยก็ไม่ต้องไอ้เหี้ยเล่นก็ได้ ฟาร์มก็ดี โอ้โห นี่ main ที่จิ้มปูโดนเชือกกันเลย <laughs> เอาล่ะ ใช่เหรอ ผมจิ้มปู <laughs> บ้าล่ะ ตาฝาดหรือเปล่า ตาฝาดกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนผมเห็นว่ะเชี่ยแล้วมังกรน้ำผมเอามังกรน้ำได้ป่าววะของแค่เนี้ย ลองดูแล้วกัน อันนี้ไม่รู้อะผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าเอาได้หรือเปล่า เชี่ยเหมือนจะไม่ได้เลยวะ เออช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย โอ้ my god เออก็แค่นั้นแหละ นี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตาย โอ้โอ้โอ้ มาแล้วก็เก็บลมไว้กระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหเฮ้ยเกินไปว่ะ ไม่ช่วยเว้ยตัวใครตัวมันเข้าใจป่ะถ้ากูอยากจะแก๊งคือความพิศวาสส่วนตัวเข้าใจป่ะเออ <laughs> ยืนด้วยตัวเองเว้ยตัวใครตัวมันเซิร์ฟเนี้ยมึงต้องแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองดิวะกลับบ้านละ คนเป็น main ต้อง หนึ่ง วี ห้า ตั้งแต่เลเวลหก เลเวลเลเวลหนึ่งก็ได้นะ หนึ่ง วี ห้า ผมก็พร้อมอ่ะแต่มันทีมนู้นมันไม่มาไม่มาเองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเลนกลางมันจะตายแล้วว่ะคนดู ไม่เป็นไรเราฟาร์มมาก่อน เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยมันเวทป่าผมคนดู โอ้โห เอาหมดเลยก็ได้ดิวอลลีแบร์ก็ได้ดิเดี๋ยวเราเจอกันดีนะเลสผมตอนนั้นยังไม่เกิดนะไม่งั้นเลสผมก็ตายแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่มาทางกูละบักห่ำเอ้ย ดูดูดูไว้คุณผู้ชม ครับ ครับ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 โอ้โห การไล่ฆ่าแบบ assassin อะโผล่มาแล้วก็กลับโอ้โหอย่างเท่มาดิมาดิเมื่อกี้ทำอะไรกูวอลลีแบร์เวทมาก็เวทคืนก็มาดิ
Hello.
ก็มาก็มาเอามาดิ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  โอ้โห โอ้โหโอ้ โห จัดจ้าน เกือบ What the fuck หมีสู้ Yone ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวครับมันอยู่ที่คนบังคับเมาส์อะครับแค่นั้นเองครับอืม เอ้าเฮียกำลังจะไป gank แม่ง solo queue เฉยเลยทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณ
Hello.
เฮ้ย yo เฮ้ย yo แบ hello เพื่อนยังไงวะมันยังมึงยังไงวะสนมึงเวทกูเหรอเมื่อกี้มึงเวทกูไหมมึงเวทกูเหรอนี่ อยู่ไหนวะวอลลีแบร์กลับบ้านแล้วเหรอโถ โถโถโถ อืมฟาร์มไป เฮ้ยอย่าโอขึ้นข้างบนผมกำลังไป ผมมาละ
Hello, motherfucker.
เอา เอา เอาเชี่ยกดผิด โอ้ คาแก๊งไอสัตว์เฮียเมื่อกี้ผมจะกด skill สองแล้วก็หนึ่งไว้ไปกด skill สามสมองหล่อนไปหน่อยวะคนดูเฮียเราเสียมังกรเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเสียหรือเราได้วะเราเสียดิเออเพราะตอนแรกเราได้มังกรน้ำทีมันก็มีผิดพลาดกันได้ครับสมองมันหล่อนไปหน่อย เฮีย เคนนี่มันเอาว่ะคนดู โอ้ไม่น่าชมเลยเกมนี้เราต้องออกตัดซับเทนนะไว้คนดูเพราะว่าเจอไซรัสอะยังไงก็ต้องตัดเดี๋ยวผมออกตัดชิ้นสองเลย แต่จริงๆถ้าออกคาเคนน่าจะฟาร์มไวฟาร์มแรงกว่าเดิมเยอะเลยใช่ปะเพราะมันก็ติดคาเคนอะแล้วมันก็น่าจะฟาร์มไววะหรือว่า Yone jungle ต้องเอาคาเคนมาวะคนดูถึงจะเฟี้ยว ค่าแรกหมดวะมันผิดพลาด ไปนิดนึง อะไรรักคุณคุณคุณจะคุณจะมาห้าวอะไรใส่ผม โอ้โหคุณ skill อย่างนี้แล้วคุณยังยังมากล้าเล่นกับผมเหรอคุณพลาดละคุณพลาดละ
<laughs> Yeah, boy.
อืม โอ้โห ก็ main นะครับ you know you know you know main you know ไม่ไม่กูไม่เหลือคลิปให้พวกมึงหรอกไอ้เหี้ยที่ปากก็ไม่ช่วยกูฟาร์ม เราเอาไหวปะวะ ตายไดหน้ากูแตก โอ้โหโอ้โหของจริงว่ะเฮียของจริงว่ะ เอาเลยปะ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  เอาเลยปะโอ้โห จบจบเลยกลับบ้านแผนแตก ก็เจ็ดศูนย์นะครับไม่อยากจะพูดเยอะวะ สวัสดีครับคุณกระทิงเกมเมอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ damage แรงก็เท่านั้นเราคิดแบบนี้ไม่ได้นะต้องให้ผมแบบสอนแบบใหม่ไหมถ้าเราแรงเราก็ไม่จำเป็นต้องกันเว้ยเพราะเราตุ้มเดียวแตกเข้าใจป่ะตุ้มเดียวมันแตกเลยถ้าเราแรงพอเราก็ไม่จำเป็นต้องกันครับ พัดโถพัดโถ แม่งแปด อุ้ยเคนเน่นโคตรเอาหยุดเขาไม่อยู่จริงๆอ๋อ skill play การเล่นความโหด <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วกลางแม่งก็ขยันแตกโอ้โห ดูดูดูมันดูมัน กล้าลองกับเมน Yone เหรอวะสัตว์มาดิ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 
Surprise, motherfucker.
มาดิ มาดิเฮียว่าวกันหมดเลย โอ้ครับผม skill ไม่ว่าวเมื่อกี้มันตายจริงล้านเปอร์เซ็นต์เลยยังไงก็ตาย ก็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 มาดิก็มาดิก็มาดิเออเออ เฮียวอร์ดมันเยอะจังวะคนดู ให้เขาคุยหน่อยแล้วกันเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวเกมหน้าก็ลองละมาดิ มาดิมีมีใครจะมาเหรอทวิตเหรอ หรือใครอะ หรือใครอะจะมาก็มาดิ จะมาดิก็จะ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 มาก็มาดิจะมาอุ้ยไม่ตาย เฮียกา damage เอาตายนี่หว่าอ๋อมีวอร์ดตรงเนี้ยหมีเดินหนีเพราะมันจะเอาอะไรมาสู้ Yone แปดศูนย์วะ ถามจริง ฟังมังกร น่าจะได้นะอยากเล่นนะครับอาจารย์พี่เล่นเซิร์ฟเวียดนามมาดิใช่แล้วถ้าเราแรงเราก็ไม่จำเป็นต้องหนีเราเบิร์ดมันตายแล้วอะของกันก็ไม่ต้อง พยายามไหมครับพยายามนะมึงอะเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ เออแค่นั้นแหละ
Round one. Fight.
YouTube ไอ้เชี่ย ยาโอมาตอนไหนวะ ผมไม่ควรตายตัวนี้เลยเอาจริงผมผมไม่ควรตายหนึ่งเลยเอาจริงผมควรจะต้องเป็น quadra kill ด้วย ผมคิดว่า fight มันจบแล้วไม่งั้นน่ะ quadra น่ะเอาจริงแล้วตั้งนานทำไมมึงไม่มาวะมึงมาที่อะไรตอนเขาบวกกันเสร็จแล้วเนี่ยจะเก๊กทำไมคือพี่ผมเข้าใจว่ามันจบ fight แล้วไงผมก็กะแบบว่าแบบคลิปในคลิปไงพอฆ่าเสร็จปุ๊บวู้ยูทูบแล้วแบบซูมหน้าผมลอยๆอย่างเงี้ยอะไรปะแล้วแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกะเอาหล่อๆเสือกได้มีมเฉยอะไรวะ วอลลีแบร์มาหน่อยดิไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะอยากจะกินเนื้อหมีวะ โอ้โหโอ้โหมันวู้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 มาเลยไหมคนดูน้องฆ่าพี่เออ เอาดิเอาดิเวงเวง ดูดูดิดูดิดูดิโห โอ้โหดูไกลขนาดไหนผมก็ฆ่าหมดอะเอาจริงวินาทีเนี้ยเกิดขนาดไหนคิดเอาดู ใจเอ๋สวัสดีครับวอลลีแบร์สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูดว่ะพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าหาว่าคุยเยอะอีก เฮ้ยเบื่อเบื่อเออเป็นไงล่ะมึงหงอยเลยเลนล่างไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ยอมช่วยกูโอ้โห นึกมันมันนึกว่าผมแบบเลือก Yone มาเอาฮาไงเหี้ย Yone jungle แม่งก็เลยไม่ช่วยผมฟาร์มไม่ได้สัตว์ไงล่ะไงล่ะ นะ <laughs> อ้าวโจทย์ว่ะเราเจอโจทย์ว่ะคนดูก็มาดิยาโอะก็มาดิก็มาดิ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  วินาทีนี้ประเทศไทยใครก็ได้ <laughs> ผมไม่รู้เขายอมแน่ถ้าจะเกิดขนาดนี้ยกดยอมได้ไม่เป็นไรครับผมได้ผมได้ผม <laughs> ผมสิบสี่คิวพอแล้วได้คลิปแล้ว <laughs> คือเรา snowball มากเลยอ่ะเราจะแพ้ใครวะทีมนู้นอะ late game อะไม่น่ามีปะ เอ็นเลยปะอ๋อเอ็นเลยปะเหี้ยเคนเน่นเอาแล้ววะ หุยหุยไอ้เหี้ยผมโดนตันโอ้โหเมื่อกี้ผมรวบแบบโคตรสวยอะ เอาเลือดตัวไหนวะมันอยู่ไหนวะเอาตัวนี้ตัวนี้ ยกไม่โดนทิม ทิม โอ้ยถ้ามันวิ่งกลับทางนั้นมันไม่รอดคนดูไม่รอดกูเมนกูรู้กูรู้ ฮ่า ขิงข่าตะไคร้วะ <laughs> โอ้ถ้ากับสนามอารมณ์วินาทีนี้มันไม่ไหวแล้ววะคนดูมันไม่ไหวแล้ววะ ไปไหนอะอันตีใส่ผมดิสวย มันไม่ถึงอ่ะเชี่ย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 เลือดเราไม่พร้อมอ่ะผมจะไม่ยอมให้ยาโอะฆ่าผมซ้ำสองว่ะปล่อยปล่อยปล่อยมันตายเฮ้ยมันเอามันเอามันเอาแน่
Hello.
อืมทำกูเจ็บแสบ ทำกูเจ็บแสบนักนะยาซูโอแป๊บแป๊บเลือดเต็มอ่ะคือเราแม่งมีดูดเลือดสองอันอ่ะคนดู กูจะปกป้องมึงเองแดน่า มันไปไหนวะ มันจะไปไหนวะผมอยากรู้วะโอ้ไม่ไหวแล้ว จบ น่าจะได้แล้วแหละ เสียเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไร โหดูความแรงของดิคนดู โอ้โห โอ้โห โอ้โหยกหลบเบาๆโอ้โหยกเอวหลบเบาๆโคตรจะหล่อ เอ้าไม่วิ่งต่อวะ เฮ้ยกลับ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  ผมว่าผมบอกรองเท้ากันกันกันเวทดีกว่าวะไม่ค่อย work เลยวะรองเท้าตีเร็วเนี่ยผมว่ามันมันมันตีตีเร็วพอแล้ววะเกมนี้จริงๆผมไม่ได้ตายสองนะผมตายหนึ่งนะคนดูโอเคปะ ปึ๊บเกมนี้ผมตายเท่าไหร่ครับผมตายเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมลบความจำมาแล้วเกมนี้ผมตายเท่าไหร่ผมออกอะไรดีอะระหว่าง Death's Dance ที่มันได้กันกายภาพกับ Weekend ที่ได้กันเวทคุณผู้ชมคิดว่าผมกันกันเวทหรือกายภาพดีมันเลือกได้แค่หนึ่งอะ จี เอ เหรอเออว่ะเชี่ยตายเกิดไปเลยจบเออว่ะ work ไม่ออกด้วยเนี่ยออกแรงก่อนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาตัวทองดีกว่าเผื่อเรารอเออว่ะ จี เอ จี เอ เฮ้ยแค่สองเต็มเลยว่ะเอ้ยอ่ะสั่งลืมผมสั่งลืมเดี๋ยวปุ๊บ เดี๋ยวนะ ไอ้ลบความจำเมื่อกี้ผมมันไม่มีความหมายเลยเหรอที่ผมดีดไปอ่ะเฮ้ยคุณไม่เคยดูอันนี้กันเหรอพวกคุณอ่ะไอ้ที่ที่มันเป็นแบบว่าสายสืบแบบมาจากโลกอนาคตอ่ะที่มันจะแบบว่าใช้แสงแฟลชแล้วมันก็แบบลบความจำอ่ะโอ้คุณคุณไม่ตามนะผมเลยอ่ะผมให้โอกาสคุณแก้ตัวได้นะ ไม่เคยดูกันหรอ เกมนี้ตายสามทำนายอนาคตไว้ ผมไม่เคยดู เอ็ม บี ครับรู้จักแต่เออนั่นแหละนั่นแหละ เอ็ม ไอ บี เออเออใช่ เอ็ม ไอ บี อ่ะที่มันแบบลบความจำอ่ะเท่ดีว่ะใช่ใช่ใช่เออ เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ บี เราจบจบกันไปเถอะดูจังหวะอันติผมสวยๆ อืม อืมโอ้โหลืมแล้วลืมแล้วว่าพี่ตายเท่าไหร่อ่ะเอาหน่อยน้องหมีเอาหน่อยดิ อะไรวะคือตอนผมพุ่งไปอ่ะผมอ่ะเดาไว้ว่ามันน่าจะล็อกผมไว้แต่มันไม่ล็อกเว้ยเฮียผมก็แฟดหลบล็อกมัน เอ้า ไอ้เฮียจบเลยจบเลยใครบอกผมตายสามเกมนี้วะ คุณทำนายได้แม่นมากครับชื่อคอนเทนต์ภัยความเก๊กเอ้ยน่าสนใจคิดชื่อคอนเทนต์ได้พร้อมสวยพี่สวยสวยลำบากมากเลยเวลาจะตั้งชื่อคลิปเนี่ยถ้าผมตายสามจริงวะเชี่ยเมื่อกี้ใครแม่งเป็นคนคำทำนายวะของจริงวะมันพิมพ์เล่นๆหรือมันมาจากอนาคตจริงวะเนี่ย คิวอยู่คนเดียวอะทั้งเกมเอาดูดิสามสองเจ็ดหกเจ็ดหกสามโอ้โหเฮียยี่สิบอยู่คนเดียวอะก๊อตเกิน
Is that the taste of salt on the wind?